มาขึ้นกระเช้าเหมาคงครับ นี่มาเป็นครั้งที่3เพิ่งได้ขึ้น มาครั้งแรกเมื่อ2 ปีก่อน ปรากฏว่า มีพายุครับก็เลยปิด เมื่อวานนี้วันจันทร์มาเขาปิดทุกวันจันทร์ครับ โอ้นี่วันนี้มาอีกรอบ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โอ้มีจุดต่างๆให้เดินดูเยอะเลยครับ ไปขึ้นไปดูกัน นี่ครับ เท่ดีไหม ไปแล้วครับ นี่มาดูกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ประมาณ350 บาทครับ ดูพื้นดินได้ ถ้าแค่300 บาทนี่ข้างล่างมองไม่เห็นนะครับ มีพัดให้ด้วยว่าให้เอามาได้ด้วย วิวสวยไหมครับ นี่ ซูมดูหน่อย โอ้โห ไกลมากเลย อันนี้เป็นส่วนเชื่อมต่อครับ ของสอง สถานี เราลงไปชมที่ต่างๆได้นะครับ สวยงามมาก ภูเขา นี่มี cable car เป็นร้อยเลยครับ มองเห็นยอดตึก ไทเป 101 เลยครับ นี่ ยอดตึกโผล่ขึ้นมาตรงเขา นี่ครับ กระเช้าเลี้ยวด้วย พอถึงสถานีก็สามารถปรับเลี้ยวได้ครับ นี่ชั้นนี้มีที่เที่ยวด้วยครับ นี่เห็นเมืองอย่างสวยงาม เห็นไหมครับ นี่ตัวเมืองสวยงามดีไหมครับ นี่ ตึก101อยู่นี่ครับ ส่วนข้างล่างก็เขียวใส สวยงามดี นี่ น่ามาเที่ยวนะครับ สวยดีไหมครับ นี่ ข้างบนนี่เป็นยอดเขาเลยนะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นทางคดเคี้ยว นี่มองลงไปก็ มีถนนครับ สุดยอด ถ้าทางจะต่อจากนี่ ไปนู่น แล้วก็ไปเรื่อยเลยครับ โอ้โห คุ้มครับคุ้ม สูงมากเลยครับโอ้โหมองลงไป สุดยอดสุดยอด ดูหุบเหวนี่ลึก ลึกมากเลยครับ โอ้โห นี่เป็นหุบเหวเลยครับ มีน้ำตกอยู่ข้างล่างด้วย นี่น้ำตกครับน้ำตก มีนาขั้นบันไดด้วยครับ อาจจะเป็นสวนมากกว่านะครับ ถึงยอดเขาแล้วครับ เดี๋ยวต้องลง ไปเดินเล่นก่อนนะครับ นี่ครับ เหมาคง station มีไว้ ข้างบนนี้มีร้านค้าขายของฝาก อาหาร เยอะแยะ นี่แหละครับสถานีที่เมื่อกี้ขึ้นมาครับ ว้าบนนี้มีที่เที่ยวเยอะเลยครับ แต่ผมก็บรรยายไม่ถูกโอ้โหมีทางรถคดเคี้ยว เลี้ยวรถคดเคี้ยวเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับเมืองไทเป เห็น ตึก ไทเป 101 ชัดเจนครับ นี่ สวยงามดีไหมครับ